5 วิธีที่จะทำให้รถของคุณเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ต้องนำรถเข้าเช็คระยะ และตรวจสภาพรถอย่างต่อเนื่อง เพราะรถยนต์ที่ได้รับการดูแลบำรุงรักษาอย่างดี ก็จะช่วยให้รถวิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เติมลมยางให้เหมาะสม ไม่เพียงแต่ช่วยให้รถของคุณประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง แต่ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ และยังช่วยยืดอายุยางรถยนต์ของคุณอีกด้วย เก็บสัมภาระที่ไม่จำเป็นออกจากรถยนต์ ยิ่งคุณเก็บสัมภาระไว้ในรถมากเท่าไหร่ รถของคุณก็จะใช้น้ำมันมากขึ้นเท่านั้น เนื่องจากรถของคุณต้องทำงานหนักเพื่อขนสัมภาระ ลดความถี่ในการเบรกชะลอรถ เพราะการเบรกบ่อยครั้ง ไม่เพียงแต่ทำให้เบรกของคุณสึกเร็วขึ้น แต่ยังทำให้น้ำมันเชื้อเพลิงเผาไหม้เร็วขึ้น เปลี่ยนไส้กรองแอร์และไส้กรองอากาศที่ศูนย์บริการอีซูซุเพื่อช่วยดักจับสิ่งสกปรกและฝุ่นละอองที่เข้ามาในตัวรถ และช่วยกรองอากาศที่เข้าไปในห้องโดยสารให้สะอาดยิ่งขึ้น ถ้าชอบสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดใจไว้ด้วยนะคะ รอบหน้าจะได้ไม่พลาดสาระดีๆค่ะ